มาครับ วันนี้ก็พบกับพรานหมี มาหาก้านเขียดน้อยนะครับ ใน
โอ้ยเบื่อเด้คนจับภาพนี่
อุปกรณ์ของผม นี่ มาพบกับคุณฮิปโปกำลังหาก้านเขียดน้อยนะครับ นี่นี่นี่ตัวนึงนี่โอ้ยคือบ่เอานี่หันไปแล้ว
เราไม่เห็นกันเลย
เอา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 ไหมเอ้ย นี่ครับในช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับ ก็จะมีชาวบ้านนะครับที่ลงมาหาก้านเขียดนะครับ เราก็อายๆกล้องนิดนึงนะครับผม
โอ้เบื่อเด้
<laughs> ไปได้พอกินแล้วบ่นี่
บ่ได้พวกกินเนาะ
โอ้ยังไม่
มันได้คิดน้อยห้าตู้
กำลังได้เขียดน้อย5ตัวนะครับ เวลาก้านเขียดน้อยนะครับ เราก็จะดูนะครับ มันมี2เขียดนะครับ อันนึงมันก็จะเป็นลูกกระตู่นะครับ ลูกกระตู่หรือว่าลูกคางคก เวลาดูนะผม เวลาดูเวลาก้านก็ต้องดูดีๆนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นเขียดน้อยเลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นเขียดน้อยเลย เอาเก็บเอาเก็บเอา เราก็จะเอาไปทำกับข้าวนะครับ ทำกับข้าวก็จะเป็นแกงนะผม เป็นแกงใส่ผักอีเลิศนะ แกงใส่ผักอีเลิศหรือว่าผักนางเลิศนั่นเองนะครับ หรือบางคนก็จะเอาไปตากแห้งนะผม เอาเขียดน้อยไปตากแห้งเพื่อที่จะกินกับตำมะหุ่งนะครับผม กินกับส้มตำอร่อยมากเลยนะ เขียดตากแห้งแล้วก็ไปทอดนะครับ วิถีชีวิตนะครับผม วิถีชีวิตก็จะมีประมาณนี้นะ คนที่อยู่ตามท้องทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ กลางวันทุกท่านก็อาจจะเห็นผมนะ ไปถ่ายชาวบ้านนะครับ ไปหาซ่อนนะครับ พอตกกลางคืนก็จะมาหาก้านเขียดน้อย เอามากินนะครับผม เอาหรือว่าเอากลับไปกินนั่นเอง ภาษาถิ่นวันนี้ก็อาจจะค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับ ได้อยู่บนนี้ยางลบลงมานี่ ก็ต้องใส่บูทนะผม ถ้าไม่ใส่บูทนี่ เดี๋ยวจะโดนแมงป่องนะผม แมงป่องหรือว่าขี้เข็บตอด แม่ผมก็จะอยู่นู่นนะผม ก็มา3คนนะครับวันนี้ ไป มา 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 มีโซดานะครับผม โซดากับมอมแมมนะอีหยังอีหยังเอาไปละ โอ้เนี่ย เราก็จะได้เขียดไม่ใช่เขียดนะครับ ก็จะเป็น จิ้งหรีดนะครับผมจิ้งหรีดก็มีนะในช่วงนี้ ในระหว่างที่ก้านเขียดน้อยอยู่นะครับ เราก็เจอ สิ่งที่ไม่คาดคิด แมงป่องนะผมแมงป่องหรือว่าขี้เข็บนะเนี่ยอยู่ในช่วง กลางคืนนะครับ มันก็จะออกมาหากินประมาณนี้นะเนี่ย คือถ้าโดนตอดไปแล้วนี่โอ้โหบวมไป หลายวันเลยนะครับนี่ เวลาไปก้านนะครับ ก็ ระวังนะผมต้องใส่รองเท้าบูทนะ ซึ่งผมก็ มีรองเท้าบูทมาครับผมนี่ก็จะเป็นรองเท้าบูท สีชมพูเลยนะครับเนี่ยแต่ถ้าเราไม่ใส่นะ ถ้า มันตอดขึ้นมานี่เจ็บแย่เลยนะครับเนี่ย โอ้ไปแล้ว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  อึ๊บอันนี้จะเป็นจิ้งหรีดนะผมเนี่ยตัวเล็กคือแบบ ไปเร็วมากนะ ไปแล้ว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  อึ๊บ นี่ ก็จะเป็นจิ้งหรีดตัวเล็กนะครับ นี่ เป็นยังไงนี่เป็นตาได้อยู่บ่ อึ๊บ นี่หาอยู่หากินนะครับผม การเขียดนงเขียดน้อยเอาไปแกงที่บ้านนะครับ โอ้จีนายนี่ออกเลยได้นี่นี่สองตัวปู อึ๊บ อ๋อไปแล้วอึ๊บเอ้ยเอ้ย เอ้ย อ้าวจีนายน้อยตัวนี้เอาไป นี่ได้สองนะครับผม โอ้ แมงไหม้ก็เยอะเยอะนะครับแมลงมันบิน เข้าหูเข้าหูดัง ตัวนี้คือบ่เอาสนี่ อึ๊บ นี่ครับผมมีน้องคางคกนะผมออกมาต้อนรับนะ น้องคางคกออกมา ต้อนรับ <laughs> โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตัวนี้คือแบบอึ๊บ นี่ครับผม มีโซดานะครับผมมีโซดามาหา ร่วมด้วยช่วยกันนะครับวันนี้ โอ้ ตัวนี้คือแบบใหญ่ๆเลยนะครับผมเนี่ยนี่โอ้ไปแล้ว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  โอ้โหเนี่ย ตะขาบ อึ๊บ มาอีกแล้วครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โห นี่ครับผม เขียดตัวนี้น้อยนะ นี่มันจะมีบางที่นะครับผม ก็คือ มันจะมีตรงที่มันตัวใหญ่กว่านี้แล้วก็จะมีตัวเล็กประมาณนี้นะครับ ถ้าตัวที่อยู่แถวแถวแบบอ่างเก็บน้ำหรือว่าปลายลำห้วยใหญ่ๆนะครับ เขียดก็จะตัวใหญ่นะอันนี้จะเป็นเขียดตรงบริเวณทุ่งนานะครับผมเดินลงมาจากบ้านนะ ประมาณ300 เมตรนะผมพอดีบ้านผมติดทุ่งนา ก็สามารถ ลงมาหาเขียดน้อยได้นะครับผมสามารถเดินลงมาได้ ถ้าไม่อยากเดินก็ นั่งมอไซค์ลงมาก็ไม่ถึง2 นาทีด้วยซ้ำนะครับผมแป๊บๆก็ถึงละ ก็หาอยู่หากินนะครับผม หาอยู่หากินตาม วิถีพรานหมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เขียดนะผมเขียดแล้วก็ เขาเรียกภาษากลางไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะครับบ้านผมเรียกว่า จี้นายนะครับผมนี่ไปไหนแล้วจี้นายเอ้าหาย นี่แหละนี่บ้านผมเรียกว่าจี้นายนะครับ มันจะมีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสีดำนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวสีแดง นี่ อันนี้จะเป็นสีแดงนะครับแต่ตัวสีดำคือ ตรงบริเวณนี้ยังไม่เจอสีดำนะ สีดำส่วนมากผมจะเห็นแถวๆอ่างเก็บน้ำนะครับเยอะมาก เดี๋ยววันหลังจะไป หาอยู่ตรงบริเวณอ่างเก็บน้ำแล้วก็จะทำกับข้าวกินตรงบริเวณนั้นเลยนะครับ วันนี้ก็ หาตรงนี้ก่อนนะครับ เนี่ย แต่มันเขียดมันไม่ค่อยมีนะครับวันนี้หรือมันไม่ออกก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน สงสัยอากาศแปรปรวนนะครับเขียดมันก็เลยไม่ค่อยออกเยอะนะครับผมปกติคือโอ้โหถ้าเดินลงมานี่ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแสงไฟบ้านคนนะครับนี่ บ้านที่เขาติด ทุ่งนานะครับอุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่มากตัวนี้ ตัวอ้วนๆนะครับผมเนี่ยตัวอ้วนๆ เอาไปแกงใส่ผักอีเลิศนะครับผม ชิปโอ้อันนี้เป็นจิ้งหรีดเอ็มจีนายนะครับผม อันนี้เดี๋ยว พาไปดูแม่ผมนะครับว่าได้เยอะหรือเปล่าอันนี้จะเป็นของผมนะนี่ อันนี้จะพาไปดูของแม่ผมนะ โอ้นี่ครับผม โอ้มีเขียดนาด้วยนะครับนี่ อันนี้จะเป็นเขียดนาแล้วก็ เขียดน้อยแล้วก็จีนายดำนะครับผมนี่โอ้ตัวใหญ่แท้ตัวนี้ พอกินนะผมประมาณนี้พอกินเอาไป หมกนะผมเอาไปหมก ไปแกงได้นะครับ มอมแมมก็ เดินตามหลังต้อยๆนะผมไม่ห่างจากเจ้าของเลยนะ ก็จะใช้เท้าเขี่ยหานะครับผมก็ใช้เท้าเขี่ยหาไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันมีเขียดมันก็จะดองออกมานะผม มันก็จะกระโดดออกมานะ อันนี้ก็จะเป็น ตัวสีดำนะผมจิ้งหรีดตัวสีดำนะนี่ โอ้นี่นี่ อึ๊บ โอ้มันมีตัวเพิ่งออกก็มี มันกำลังเริ่มออกนะครับผมเขียดกำลัง เริ่มออกจากดินแตกขาบ โอ้โห ตัวแบบอ้วนๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ออกมาจากรูนะอันนี้ก็คืออยู่ในกองขี้ควายเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เท้าเขี่ยให้มันออกจากกองขี้ควายนะนี่ออกมาแล้วออกมาแล้ว อึ๊บ นี่ครับผมได้2ตัวมันหมานเลยนะ ได้2ตัวแบบมันหมานนะครับแต่ว่าเขียดนี่ก็คือ มันก็ค่อนข้างที่จะหายากอยู่นะครับ มัน วันนี้ลมแรงนะผมลมแรงในช่วงกลางวันแล้วก็อากาศก็ไม่ค่อยร้อนนะครับส่วนมากถ้าเขียดมันจะออกก็จะเป็นช่วงอากาศร้อนๆจัดๆนะครับผมเขียดก็จะออกในช่วงตอนเย็นนี่เยอะๆนะครับ ป๊าดได้หลายเลย พอแกงแล้วมานี่
ใบไม้
ใส่อย่างใหม่ๆนะ
ใช่
โอ้เขียดกับตัวน้อยโพด
เขียดน้อยเนาะ มันเขียดใหญ่
เขียดก็ตัวเล็กเกินนะครับผม เขียดตามทุ่งนาจะเป็นตัว เล็กๆนะครับ โอ้ยไปไหนไปแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วอึ๊บ ตัวนี้คือแบบก็ได้อยู่นะครับผม แล้วก็จะมีตัวนี้ อึ๊บ นี่ โอ้ผักขี้ส้มขี้ขมก็มีนะครับผมนี่ มีผักขี้ส้มขี้ขมก็มีนะ โอ้ย เอ้า โอ้โหตัวจวนๆเลยครับตัวนี้นี่ เอาไป ทอดไปคั่วนะครับผมโอ้ยเป็นตาแซ่บนะครับนี่ มีกระปาดพร้อมครับผม นี่ อันนี้จะเป็น น้องกระปาดนะครับ น้องกระปาดนี่ก็ถ้าเป็นช่วง ไปก้านอึ่งอ่างนะน้องก็จะเยอะเหมือนกันนะผมก็จะ เอาน้องมา ดูน่ารักตะมุตะมินะครับผมนี่ ว่าไงเฮ้ย แหมสงสัยเขินนะครับผมมือค้ำคางดูเลยนะ น้องกระปาด นะ เอ้าไปเร็วมากครับผม นี่ไปแล้ว เดี๋ยว ช่วงฤดู หาอึ่งอ่างผมก็จะไปหาอึ่งอ่างนะผมไปหาก้านอึ่งอ่างให้ทุกท่านได้ดู ตาม วิถีพรานหมีนะผมวิถีพรานหมีแล้วก็จะมี วิถีชีวิตของชาวบ้านด้วยผมก็จะ ถ่ายให้ทุกท่านได้ดูแบบเยอะๆเลยนะครับ โอ้โห ตัวนี้ก็กำลังกินเศษหญ้านะผม นี่เศษหญ้า น้องก็จะชอบกินแบบหญ้ายอดอ่อนๆประมาณนี้นะผมนี่ น้องก็จะชอบมา แทะมากัดมากินนะผม ส่วนเราก็ ไปจับเอาน้องมาคั่วเป็นอาหารแซ่บๆนะครับผม โห ตัวนี้คือแบบปีกมันเริ่มที่จะดำแล้วนะครับผมนี่ ตัวนี้คือดำนี่อันนี้คือดำสองลักษณะนี้มัน <laughs> สองตัวนี้ก็จะแตกต่างกันนะครับมันก็จะมีสีอ่อนแล้วก็สีเข้มนะผมสีเข้มก็จะเป็นสีดำสีอ่อนก็จะเป็นสีออก แดงๆนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะผม ได้ทั้งเขียดน้อยแล้วก็ได้ทั้งแมงจีนายนะผม โอ้โห ตรงนี้คือมี3ตัวนะครับผมเนี่ยตัวที่1นะ ตัวจ้วนๆเลยนะผมเนี่ย ตัวจ้วนๆเลยตัวที่1เอ้ยตัวที่2นะผมนี่ ตัวที่2นะครับ ตัวที่3อยู่ไหนเอ่ยโอ้ตัวที่3เป็นปีกแล้วครับนี่ ตัวที่3คือเป็นปีกแล้วนะตัวที่1ที่2คือยังไม่ได้เป็นปีก นะมีตัวไหนอีกบ้าง สงสัย มาจีบสาวนะครับผมมาแบบ3ตัวเลย น่าจะสาวสวยนะ เหมือนได้ยินเสียงมันมาจากตรงนี้นะครับแต่พอเดินมาแล้วมัน ไม่มีอ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เนี่ยต้องตามเสียงไปด้วยนะครับผมเนี่ย ต้องตามเสียงไปด้วยนะ ถ้าไม่ตามเสียงนี้ก็จะไม่ค่อยได้รู้นะครับผมว่าอยู่ตรงเอ้ยตรงนี้มีเขียดนะครับผมตรงนี้มีเขียด ตรงนี้มีเขียดนะครับ อันนี้จะเป็นเขียดจี้นานี่ ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะครับ ตัวลายๆนี่ก็จะเป็นเขียดจีนา นี่ น้องเขียดจีนา เขียดจีนาน้อย มา เดี๋ยวหากันต่อครับ อ๋อเจออีกแล้วนี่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 ปาดหมานครับผมมันหมานนะนี่ มันหมานครับอ้าวตัวหนึ่งนี่ตัวที่สองนะครับ โอ้โห อย่างน้อยก็ยังมี แมงจีนายให้เราได้เก็บนะครับ นี่นี่นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ เนี่ยโอ้ยลมเย็นๆมาแล้วเนี่ย ลมวอยๆเสียงใจร้อยขึ้นหอดผู้สาวนะครับผม มา เดี๋ยว มา ตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่สองผมเห็นเมื่อกี้แถวๆนี้แหละ นี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะไต่ไปไหนจะไต่ไปไหนเอ้ย นี่ได้สองครับตรงบริเวณนี้ ป๊าด คือได้หลายแท้นี่ โหดแท้
หลายที่ไรนี่
การจั่งใดคือได้หลายแท้
มันหลายไปไหมซื่อ โอ้ย ยังเว้า
พอดีได้คาบหนึ่ง
หลายไปไหมซื่อ
ของเฮามีแต่แมงจีนาย